สวัสดีครับทุกท่านนะวันนี้อยู่กับเกม Just Just Cause นะครับ สอง part มันพูดผิดตบปากแป๊บ เออจบ ตอนนี้เราอะไรวะ เป็นพวกกับแก๊งแดงกันนะครับนี่แล้วนี่คือการทักทายแบบพวกนะครับ <laughs> โอ้ไม่อ้าวไม่ตายเหรอ ตัวศพแม่งเออเจ็บจุงเบย ทักทายแบบพักพวกนะครับ เดี๋ยวเราขี่รถคันนี้ไปนะครับ อ่าขึ้นไปเลย สิ่งที่เราจะไปต้องกดผิด กด เอฟ หนึ่ง ครับ เอ่อมันจะมีที่ไหนบ้างเนี่ย มันมีแกงฟ้านะครับ ใช่เหรอวะ ใกล้ๆก็มีอย่างเนี้ย แล้วผมจะทำสีฟ้าครับ สิ่งที่ผมจะไปก็คือสีฟ้านะครับไปแม่งเลยแหละ ดิบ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  เฮ้ยรถคว่ำโอ้ต้นไม้หัก โอ้เอาอีกแล้วเอาอีก เอา ดูลูกน้องครับเอ้ยขึ้นมาเร็วขึ้นมา <laughs> เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ จะไปทางไหน นึง ตรงไป ตรงตามถนนเลยครับ จะไปทำสีฟ้าก่อน ต่อไปก็เป็นสีเหลืองต่อเลย เฮ้ยสีแดงต่อแหละสีเหลืองมันไกล รถมันซิ่งมากเลยนะเนี่ย โว้ อย่าตกเขานะ ดิบดิบเออ ยังรอยังรอเฮ้ยอย่าตกเขา ภาพนี่โอ้โหภูเขาอะไรเนี่ยมันสวยจริงๆเลยยังวะ ยังอีกไกล มีเกาะแล้วนะครับ นี่เราออกจากหิมะแล้ว โอ้ย ดิบดิบดิบ ฝนตกแบบเนี้ย ใช่วะ ว้าว เฮ้ยเลยยังวะ ยังอีกไกล เจอค่ายอ่ะอ้อ ยิงค่าย ยิงค่ายเราเออยิงยิงบุบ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 เออหนีก่อนครับ ถูกป่าวะ อ้าวมันไม่ถูกอะ จะโท โว้ เฮ้ยทหารเพื่อนมาครับ ขอหยิบรถหน่อยนะน้อง โอ้ฮิตแมนไปละ อันหนึ่งรับเพื่อนก่อนครับ <laughs> วันนี้เราเป็นคนดีนะครับ เออไม่ไม่ไม่รับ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 เฮ้ยขึ้นมา มึงยืนอะไรขึ้นรถมา ว้าวว้าวว้าว โอ้ยคันนั้นมันสุดยอด อ้าวนี่พวกเหลือง เอาลงลงจากรถเลย เอ้ยมันรถมอไซค์อะ ความความ มันเป็นแก๊งแดงเราไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยตุกตุก นี่เพื่อนเรา แล้วมึงถืออะไร <laughs> ถือมือ มาคันนั้นดีกว่า อ่ะขึ้นมาสักคนเถอะ เดี๋ยวเราเอาเพื่อนขึ้นมาก่อน อ่าความ อ้าวแล้วคุณลงมาทำไมเนี่ย <laughs> ตุกตุกชน เฮ้ยอะไรระเบิด อ๋อระเบิดใช่ไหมอ่ะขว้างระเบิดไปแล้ว yes ขี่รถ รถ เอ ที วี เนี่ยไปครับ โอ้โหกระเด็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว พลังทั้งหมดแล้ว ให้ยิงกันเลยผมมาดีนะครับ เฮ้ยรถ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  <laughs> ตุกตุกแม่งแว้น ถึงยังวะ ใกล้แล้ว เอ้ยความความความ โอ้ยโดนล้อเหยียบ ซิ่งไปครับ สวนเลนแม่งอย่างเงี้ยแหละ อ้ออ้าว มันไม่ค่ำวะ เฮ้ยเราเปลี่ยนบ้างดีกว่า เอาเปลี่ยนไม่ได้ ไม่ได้ยินก็เสียงปืนนะครับ เข้าไป แก๊งเราเนี่ย ไม่ใช่ โอ้ชักจะมั่วละ ทางไหนวะ เอา อ้าวชิบหายละกูเผลอยิงปืนอีก ขี่ลุยป่าแล้วแหละ นี่ เอา เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงกันดิ ถูกทางวะ เฮ้ยแหละลงไปเลย ซิ่งแล้วรู้ทางก็ซิ่งครับ ตามไม้ทันดิแน่จริงโอ้ รถกูอยู่ไหนวะ หนีหนีหนี ไหนอะ อ๋อเรามาเก็บน่าจะเป็น quest เสริมซะมากกว่า แล้วกูเข้ามาทำไมวะ ยังไงทางนี้ เฮ้ยไปไหนวะ ทางนี้ครับ ไป แก๊งสีน้ำเงินนะครับมาแล้ว อ้าวอยู่ดีกูขึ้นเรือไม่ได้ <laughs> ไม่ทำอะไรมันขึ้นพากูขึ้นเรือเลย อ้าวอะไรวะ ดิสแมน เมสัน แลนย่ากันนะครับมาที่แลนย่าได้แล้ว น่าใช่เป็นบ้านของไอ้หำนั่นอีกหรือเปล่า
Let me introduce myself.
เอ้ยไม่ใช่นี่มันหอยเม่ง
I am Razak Razman. Some call me Razor. I am the leader of the outfit known as the Roaches.
I hear you might be looking for help.
Right you are.
ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่ามันเกิดจากอะไร
I am a businessman, Scorpio.
ปล่อยแม่งแม่งบ่นไปนะครับข้ามแม่งอย่างเดียว มันจะมี cutscene หลายๆรอบ อ่าแกงส้มนะครับ สีน้ำเงินหรือส้มวะ <laughs> แล้วมันจะเหมือนเดิมปะ โอ้
From here, you lead the way to the heart of the harbor, where I will be able to hack into the compound's network and change the control codes.
โอ้ เฮ้ยนี่อึด มาแล้วปฏิบัติการพร้อมครับ
Let's move out! And remember,
เฮ้ยมันรถคันนั้น
if I die, this job is a sure fail!
เฮ้ยเอารถขึ้นมาเอา ชาวบ้าน ชาวบ้าน นี่ครับเอาเกี่ยวไป เอาไป ให้ไปทางไหนเนี่ย มาทางนู้นเหรอกูมาทางไหนเนี่ย มันยิงกันอยู่อ่ะ มีใครไปเปิดประตูใช่ไหม สามสี่สามหนึ่งโอเค
Is now open for business! Move out!
เปิดประตูแล้วเข้ามาเลยหนู
We must take that next blockade!
มาแล้ว ปั๊บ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 
Keep at it!
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
Ah! They retreat! Move forward!
ว้าวใครระเบิดวะกูหนีก่อน เยี่ยมลูกซองได้แล้ว เฮ้ยมันปืนอะไรอะ เราเน้นรัวครับ มาเบย First aid อยู่ตรงนี้ครับแต่เราไม่ต้องกินแล้วพลังเต็ม เฮ้ยนั่นไม่อะไรเก็บ เยี่ยม
Snipers! Kill them, Scorpio!
เฮ้ยมีกระสุนนะ ได้กระสุนเพิ่ม
I can help you upgrade weapons and vehicles if you are so inclined.
เฮ้ย sniper sniper ใช่ไหม ไม่ได้ต้องปาระเบิดเท่านั้น เฮ้ยหนีหนีหนี อ๋อ อ๋อเฮ้ย sniper sniper ใช่ไหม เย้ ตาย
Good! Move out, roaches!
ใกล้ตายเนี่ย first aid อยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เก็บเก็บโอเค ไปต่อไปต่อ แป๊บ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  ข้างหลังมีเหรอ ไม่มีนี่ไง
All clear!
เรียบร้อย
Go, go, go!
เย้
We're nearly there, roaches!
ไปไหนอีกอะ ไปไหนอีกเอ้าไปข้างใน ไม่มีใครบอกก่อน มีตังข้างบนใช่ไหม เอาตังก่อน อ้าว นี่ไง โว้วกระเด็น อ้าว เปลืองระเบิดใช่ไหม อ้าวตาย
Look out! Mounted gun! Scorpio, take it out!
<laughs> โอ้ยหนี อ้อ เราจะไม่ตายครับเราจะไม่สนแล้ว ไม่สน ไม่สนแล้ว เราจะไม่สนแน่นอนนะครับ Sniper
Snipers! Kill them, Scorpio! Good! Move out, roaches!
ยืนทำไม
All clear! Go, go, go!
ตรงนี้ไหมจำได้ ได้ตรงนี้แหละแถวๆนี้ครับ
We're nearly there, roaches!
เรียบร้อย กินยาก่อน ไม่ต้องกินหรอกพลังเต็ม ตรงนี้แหละ ดึงมันออกมา
Look out! Mounted gun! Scorpio, take it out!
ดึงมันออกมา โอเค
The coast is clear! Move out!
เอาเพื่อนบัง กูเจอกูจะตบตบ ตบให้ กินยาก่อน ได้ของดีแล้วครับ อ่า
We're here! Scorpio, watch my back while I hack into the system on this terminal.
ใครยิงวะ แปะเอ้าโอ้โหตีลังกา
Stand fast now, roaches! Here come the government dogs!
อยู่ไหนใครยิงกู แปะ
Damn it, keep them away.
เฮ้ยใครยิงกูวะ
I just need to... Uh...
ว้าวกระเด็นไปไหนเนี่ย โอ้โหกระเด็นออกไปนู่นเลยแบะโอ้ โอ้ยา ยา แบะ yes
Okay, hold on, I am almost done.
ยังมีคน ขนแล้วครับ แปะเฮ้ยมันบังเอ้ยเดินก่อน โอ้ กระเด็น เสร็จยังกดเสร็จยังวะกดนานยังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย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 จะตายแล้ว อ้าว mission fail เลยใครตาย <laughs> นี่ไงเห็นศพ ไอ้ห่า
While I hack into the system on this terminal.
ตรงนี้ใหม่ครับ อ้าวแล้วมันก็มีจะลิงสองอันเนี่ย
Stand fast now, Roaches! Here come the government's dogs!
พลังเต็มเนี่ยโอเคละ โว้ โอ้โหมัน เฮ้ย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  โอ้เบรกแดน เฮ้ยไม่ตาย หัวไม่ตาย ว้า เดี๋ยวมีเฮลิคอปเตอร์ครับมาละ แค่นั้นแหละ นี่เสร็จแฮกเสร็จแล้ว ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันสำเร็จนะครับสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วเราก็สามารถยิงเพื่อนตัวเองได้นะครับ <laughs> อ้าวแล้วพวกมึงไม่ไม่ช่วยกันยิง แบะอ้าวอะไรเนี่ยนี่เราได้ยึดสีฟ้ามาแล้ว เฮ้ยเราเป็นเพื่อนสีฟ้าแล้วเนี่ย เหลือสีเหลืองอย่างเดียวละเฮ้ยไม่เควมเยอะวะ เสร็จแล้วนะ แบะแบะ โอ้ตายหมดเลย อ้าวไม่ตาย โอ้ตูดขาด <laughs> มาถือปืนทำไมวะ เย้ เหลือนี่ตัวเดียว โอ้ กินยาครับเพิ่มพลัง เรียบร้อย เฮ้ยนี่อึดว่ะ โอ้ยมันควรเป็นเพื่อนเราเนี่ยขี่เฮลิคอปเตอร์ไป เขาเรียกว่าเพื่อนแท้ครับเฮ้ยขึ้นมาดิ เอ้าไม่ตามมาวะ ไม่ตามมาใช่ไหม ทำไมมึงคือจังวะ <laughs> เออ ตายเฮลิคอปเตอร์ไปหนี ขับยังไง
You know about the faction leaders, yes? But some words of warning to you.
control โอเค หนึ่ง บินขึ้นก่อน
The one they call the Razor is the most dangerous of them all.
กด shift บินขึ้นนะครับ กดเลี้ยวก็ปกติ control ก็ลง
Of all the roaches, he is the most deserving of that name, for he cuts men's throats for pleasure and washes in their blood.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปสีเหลืองต่อนะครับ อ้าว ไอไอเหม่งมาไหนเนี่ย ช่างแม่งครับ เฮ้ย กูจะซูมออกโปรไฟล์ ไอทอม ไม่ต้องไม่ต้อง ช่างมัน สีเหลืองมันอยู่ไกลมากเลยเนี่ย ต้องข้ามโลกไปนู่น ไอ้ห่าสีโว้ กูจะดูแมป ต้องหมุนไปทางโน้นครับ โอเคครับ ตรงไปเลย เนื่องจากเบื่อนะครับ ไม่อยากจะ อ้าว ไอ้นี่มันโทรมาทำไมวะ <laughs> อ้าว พอล โซ
There were reports of firefights and outbursts of random violence at the Panawan Harbor, Pelabuhan earlier today.
โทรมาทำไมวะ เนื่องจากผมมีอาการเบื่อนะครับ
Spokesman for the military police have commented that everything is now under control and that no organized crime groups have claimed the harbor for their own sinister needs.
ผมเริ่มไม่อยากไปทำ quest แล้ว <laughs> ผมอยากลงไปเกียร์ แล้วอะ ลงแม่งไม่ไหวแล้ว ว้าว นี่ครับเมืองอยู่นี่นะครับ ผมต้องลงไปในเมืองให้ได้ เดี๋ยว quest ค่อยทำตอนอื่นนะ part หน้าแล้วกัน <laughs> part หน้าแล้วกัน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยังรอ เฮ้ยเฮ้ย อ้อโอ้โอ้ ไม่เป็นไรครับนี่ครับ ดูความสวยงามของประชาชนครับ <laughs> เอ้ารู้สึกตัว ชาวบ้านทำไมมันโง่ๆวะ โว้กระเด็น เฮ้ย ตำรวจมา เฮ้ย อะไรเนี่ย เขียน โว้ภาษาอะไรเนี่ย เฮ้ย มีมอไซค์ด้วยครับ ไปละ มันคืออะไรมันมันเขียนมั่วตัวไง คือภาษาอะไรเนี่ย อันนึงลงมาดูอะ ฮะ นี่คือประเทศอะไร มันเขียนภาษาอย่างนี้ มันเขียนภาษาอย่างนี้วะ